สวัสดีค่ะ พลังงานไพ่วันนี้นะคะ คนที่เคยไม่ซื่อสัตย์กับคุณตอนนี้กรรมตามสนองเขาแล้วนะคะ คนคนนี้อะนะคะ ที่ผ่านมานะเขาทำกับคุณไว้สารพัดเลยนะคะ ทำกับคุณไว้เยอะมากนะทำคุณแบบเจ็บปวดแสนสาหัสนะคะ แต่ว่าที่ผ่านมาตัวเขานะคะ นิ่งเฉยเนาะ นะทำเหมือนไม่รู้สึกอะไรทำเหมือนแบบไม่สนไม่แคร์อะไรอะนะคะ แต่ว่าตอนนี้ตัวเขา ก็ รับกรรมไปเต็มๆแล้วแหละนะคะ ถ้าเขาเคยนอกใจคุณ เคยทรยศหักหลังคุณ เคยดึงคนอื่นเข้ามานะ เคยเหมือนแบบ มีแบบมือที่สามเข้ามา ตอนนี้นะคะ ตัวเขาก็คือเจ็บนะ เจ็บมาก นะคะ แล้วก็สาหัสไปเลย ตอนนี้อาจจะนอนตุยไปแล้วก็ได้นะคะ ถ้าเขาเคยไปดึงใครเข้ามานะ คนที่ทำร้ายเขาอะนะคะ ก็คือบุคคลที่สามนั่นแหละที่เขาไปดึงเข้ามาไม่ใช่ใครหรอกนะคะ เนาะ ก็ทำตัวเองแหละนะคะ นะเนี่ยแหละผลของการไม่ซื่อสัตย์นะคะ ผลของการที่แบบนอกใจเนาะ นะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีความสุขนะคะ มีแต่ความทุกข์ แล้วก็ดูเหมือนว่าชีวิตเขา ก็มีแต่เรื่องแย่ๆนะคะ เข้ามา อะไรที่มันเคยดี อะไรที่มันเคยราบรื่นในชีวิตของเขา ตอนนี้ก็คือมีแต่ความยากลำบากแล้วแหละ นะ ถ้าเขาเคยเหมือนแบบ อยู่ดีมีสุขนะคะ ตอนนี้ไม่สุขแล้วแหละเนาะ ตอนนี้มีแต่ทุกข์นะคะ นะ กำลังแบบ เหมือนเขาน่ะกำลังนั่งคิดอยู่นะคะ ว่าเอ๊ะ หรือว่ากรรมจะตามสนองเขาจริงๆอะเนาะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่เชื่อเรื่องเวรกรรมนะ แต่ตอนนี้ก็คือเริ่มคิดแล้วแหละว่าเอ๊ะ หรือมันจะใช่เนาะ นะคะ เพราะว่าไอ้สิ่งที่เขาเจออยู่ตอนนี้มันก็เหมือนกับสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณไว้นั่นแหละนะคะ ไม่ต่างกันเลย นะคะ ตอนนี้เหมือนว่าตัวเขาก็ ไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวอะไรกับบุคคลที่สามนั้นแล้วเนาะ เพราะว่าบุคคลที่สามเนี้ยทำร้ายเขาไว้หนักมาก นะคะ อาจจะเข็ดแล้วด้วยนะ อาจจะเหมือนแบบรู้แล้วอะนะคะ ว่าโอเคอะนะ บุคคลที่สามเนี้ยเป็นคนยังไง เขาอาจจะเคยมองว่าดีอะเนาะ แต่ตอนนี้ก็คือแบบ นะ มองดีไม่ได้แล้วแหละนะคะ หาดีไม่เจอแล้วแหละนะ ตัวเขาเองก็คงจะแบบว่าเออเจ็บมาก นะ บอกใครก็ไม่ได้นะคะ กลัวคนอื่นจะสมน้ำหน้าเขาอะเนาะ ตอนนี้ตัวเขาอาจจะนั่งแบบคิดถึงคุณ นะ เสียดายคุณ นะคะ เหมือนเขาก็คงรู้สึกว่าแบบ เอ๊ะ ถ้าตอนนั้นเขาน่ะ ไม่ไปกับคนอื่นนะเนาะ ถ้าเขายังอยู่กับคุณนะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มันก็คงจะงอกงาม งอกเงยอะเนาะ ก็คงจะแบบดีกว่านี้อะนะคะ ดีกว่าที่เขาเป็นอยู่ณปัจจุบันนี้เยอะเลยอะนะคะ ตอนนี้ก็คือทำได้แค่นั่งคิดแล้วเนาะ คิดแล้วก็เสียดายเสียใจ แต่ทำอะไรไม่ได้แล้วแหละนะคะ เพราะว่ามันเป็น กรรมของเขาอะเนอะกรรมที่เกิดจากการกระทำของตัวเขาเองอะนะคะ นะ ตัวเขาก็ต้องรับไปเต็มๆแหละนะคะ โอเคอะพลังงานวันนี้มีเท่านี้แหละ เห็นแค่ความเจ็บปวดความเสียใจของเขาคนนั้นนะคะ อ่ะ ก็พลังงานประมาณนี้ ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline ไม่ต้องซีเรียสนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกๆท่านนะคะ